ครับวันนี้ก็สวัสดีกันอีกวันนะครับ ก่อนเข้าพรรษานะครับ ส่งมอบรถฟู้ดทรัคหน้ายื่นอีกหนึ่งคันครับแบรนด์ TKS มาดูกันครับ คันนี้ลูกค้าจากภูเก็ตนะครับ คันนี้ประกอบด้วยผนังกันความร้อนนะครับ ทั้งคันนะครับ ออปชั่นตามเห็นเลยครับ นี่ ด้านข้างนี้จะมีหน้าต่างนะครับ มีไฟ หน้าต่างอันนี้คือหน้าต่าง เปิดได้แต่ว่าเข้าไปหยิบของข้างในได้ครับ ทึบ อันนี้ก็ติดไฟสองป้ายข้างนอก อันนี้ก็เป็นระบบเคาน์เตอร์สไลด์นะครับ มีไฟ LED ให้ครับ พร้อมกุไม้ให้ครับ ครับ ข้างหลังก็จะมีเปิดได้เหมือนกันนะครับ แบรนด์ TKS ชุดสเกิร์ตนะครับ ครบชุด กันชนเหยียบปั๊มน้ำระบบไฟครบวงจร ด้านในก็จะประกอบด้วยซิงค์ถังน้ำดี เปิดน้ำใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ เปิดใช้งานได้ มีชุดเบรกเกอร์กันดูดกันช็อตให้นะครับ เคาน์เตอร์สแตนเลส พร้อมสไลด์ครับ ตัวนี้เป็นถังน้ำแข็งเคาน์เตอร์ แล้วก็ซิงค์น้ำปั๊มน้ำ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างยังมีบาร์พับเก็บได้อีกนะครับ ตัวนี้ จะมีพับเก็บข้างในได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นป้าย สำหรับยกออก ยกเข้าได้ครับ ชุดปลั๊กเบรกเกอร์ครับ แล้วก็มีบันไดขึ้น ก็สุดท้ายก็สนใจติดต่อกันมาได้ครับ จะต่อแบบไหนทักกันมาได้ ทีมงาน TS พร้อมให้คำปรึกษาครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ